พิเศษกรุงศรี เอ เอฟ All Season นะครับ รวมรุ่นตั้งแต่รุ่นที่ หนึ่ง ถึงรุ่นที่ แปด เลยนะครับงานใหญ่ประจำปีของเหล่าบรรดาชาว
ใช่
เอ เอฟ ของเราครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ขอมาคุยกับคอนเซปต์ก่อน คอนเซปต์ของแต่ละทีม เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทีมทั้งสองทีมเนี่ยทั้ง Winter ทั้งสปริงเนี่ยเขาคุยกันไว้แบบมากมายเลย สปริงเขาบอกว่าเขาเนี่ยสดใสซาบซ่าอย่างงี้ summer สู้ไม่ได
เออแล้วก็ Winter เป็นเป็นสุขุมนุ่มลึกของของ
้ สุขุม
Summer มีสโลแกนอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ตั้งใจฟังครับตั้งใจฟังครับสโลแกนครับรถแรง
ซิซักจัดจ้าน
ได้
เดี๋ยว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 
เป็นไงเป็นไง
ไอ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 ตัวดัดฟันนะฟังไม่รู้เรื่องอะไรนะตอนนั้นพูดว่าได้ใช่ไหมครับ อ๋อน้องเฟรมอ่าใส่เสื้อหม้อห้อมมาทำไม
บอก
ผมไปเกี่ยวข้าวมาครับ
นี่อย่าไปว่าอย่าอย่ามาว่าน้องผมเพราะว่าทีมคุณอ่ะออตัมลาหูอมจันทร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขอขอพูดก่อน
ฉันได้เป็นจันฉันได้เป็นจัน
คือคือ น้องน้องคชาครับเขาเขาด่าทีมเรา
เออ
เมื่อกี้น้องคชาด่าเสร็จปุ๊บ ชอบ
อ้าว
เอองง
อ้าวเฮ้ยเรามีไส้สิทธิ์กันเนี่ย
แล้วคุณจะพูดไหมสโลแกนคุณเนี่ยคุณจะพูดไหม
นี่เขาขออ้าวสโลแกนของผมฝั่งผมแน่นอนอยู่แล้วผมเนี่ยไม่รู้อะไร
อ่ะ
นะครับต้องให้หัวหน้าทีมผมครับ
อ๋อผมเตรียมน้องคนหนึ่งมาแล้วครับผมน้องบอสเขาจะพูดทั้งหมดเลยครับว่า
อ้าว
โอ้
สโลแกนเราคืออะไร
ยเลือกคนพูดรู้เรื่องพูดด้วยดิ
เดี๋ยว อย่าอย่าเล่นกับน้องผมนี่โคศกโคศกทีมออทัม
เออเชิญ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 
นี่
นี่โฆษกเหรอ
เออเออเออเราเราไปก่อนเออ
ไอ้หนึ่งหนึ่งปีที่ผ่านมานะ กล้องกล้องกล้องอยู่ไหนไหนกล้องนี้โอเค
เออ เออ
เดี๋ยวเริ่มเริ่มรายการมาตั้งนานยังหากล้องไม่เจอ นู่นนู่นเห็นไฟแดงขึ้นไฟแดงขึ้นตรงนั้น
ซูมซูม
อ่าคนอื่นจะเพิ่งถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสงงว่านึกว่านั่นกล้องนะฮะแป๊บนึงนะครับ
อะ อบอุ่น ชิลๆ สบายสบายสไตล์ autumn
นะ ย่า
เฮ้ยแต่พูดถึงมันคล้ายๆเมื่อกี้นะออซัมลาหูอมจันทร์
เฮ้ยอย่างน้อยเป็นจันนะเป็นจันเป็นจัน
ของคุณมีโคศกใช่ไหมของของผมมีมัคคทายก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
one two three
เฮ้ยเดี๋ยว มัคคทายกนี่คือต้องแรปเหรอ
เขามีโคศกแล้วอย่าให้น้อยหน้า
เออเออเออ
ห้าหก
หกเจ็ดแปดเออ
เออ
เดี๋ยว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 
ซัมเมอร์อะไรวะ ซัมเมอร์ทำอะไร
เดี๋ยว
เมื่อกี้คิดว่าไม่ได้พูดอะไรคือธรรมดาน้องผมเนี่ยจะถนัดการแรปแบบภาษาอังกฤษพอให้แรปเป็นภาษาไทยเลยไม่ค่อยถนัด
อ๋อ อินเตอร์อินเตอร์
นะฮะ
อ่าอ่า
ไง
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ้ารู้อย่างนั้นแล้วส่งไมค์ให้มันไป
ถามน้องเฟรมดีกว่ารู้สึกยังไงบ้างที่แบบดูสมาชิกทีมแต่ละคนเป็นขนาดนี้
ไม่ต้องไม่ต้องแรปแล้วพอแรปพอแล้ว
โอ้โห ตื่นเต้นครับพี่ก็เอ่อเคยดูพี่แต่ในทีวีครับแล้วมาเจอตัวจริงพี่หล่อสวยกันทุกคนเลยครับ
แรปพอก่อน
โอ้
นี
ผิดหวังไห่มผิดหวังไหม
นิดหน่อยเอาไม่ใช่ล้อเล่นพี่
เขาบอกหล่อสวย หล่อสวย
ครับผม ดีใจมากครับ
ทำไมรู้สึกน้อยจังวะ รู้สึกน้อยเหลือเกิน
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวให้
ยังแบบ
เขาเขาเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ตกใจอยู่เพิ่งเริ่ม
อ่า
ถามฝั่งนู้นบ้างออทำออทำ
นี่นี่น้องใหม่ฝั่งฝั่งนี้มีน้องใหม่มา
น้องใหม่สองคน
เอาน้องใหม่ดีกว่าน้องใหม่
อ่า
น้องแหลม
อ่าน้องแหลมก่อน แพลวก่อนแพลวแพลว
ทำไมอ่ะทำไมทำไมน้องแหลมอ่ะ
อ๋อทำไมต้องแหลม นั่นสิคะทำไมต้องเรียก
เนี่ยอะไรติดปากอะไรติดปากเนี่ยอะไรติดปาก อ๋อไฟเหรอไฟ
อะไรอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่น้องแพรของผมเนี่ย
ผมผมผมเชื่อว่าอีกสักพักอ่าคชาจะลุกมาต่อยนะครับ
โอ้ <laughs> ดีใจค่ะสนุกมากเลยค่ะ
สนุกแล้วเหรอครับ
อะไรสนุกแล้วเหรอ
อ้าวรัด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 เอามาเอาใหม่ใหม่
สนุกแล้วเหรอยังไม่ได้เริ่มเลย
ห้าสี่สามสอง
ยังไม่เริ่มอ่ะ
รู้สึกไงครับรู้สึกไงครับ
อ๋อดีใจค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะเจอพี่ๆค่ะสนุกสนาน
ชอบที่หันมามองตีเจอพี่พี่ สนุกมาก
ไม่ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวครับ
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้พี่ๆก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็เฮฮาเออพี่ก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้อ่ะถามคชาบ้าง
ค่ะ
ครับดีใจมากครับ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ก็
ผมรู้แล้วว่าการที่เราจะเอาชนะทีมซัมเมอร์เนี่ย เราต้องคุยกับทีมเราให้รู้เรื่องก่อน นะครับก็โอเคล่ะ
ผมอยากจะบอกสมาชิกของผมมาก
ผมเอาเอาก็ไปบอกกันเองสิ
นะฮะ
อะไรพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยบอกเลยสมาชิกทีมเรามีใครบ้าง
คือ
ไอ้ไอ้ที่มานั่งนั่งอยู่นี่คือน้ำจิ้มนะฮะนะฮะไม่ว่าจะเป็นซานิลูกโป่งนะน้องเฟรมหรือว่าน้องแท็บของเรานะฮะ
นะ
เอาไม่ใช่เอฟเหรอเป็นไม่ใช่คนเหรอเป็นเป็นน้ำจิ้มเหรอเนี่ย
หรือว่าพี่ตุ๊กดวงตาของเรา
พี่ตุ้ย
ฮะ
ทีมเดียวกัน
โอ้ย
เดี๋ยว
สมาชิกของผมยังมีเพิ่มนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่เอานะเอาตั้มนี่หว่า ฮะ
ไปไหนอะ
มองไม่เห็น เอาถามมาถามมา
ชี้ทุกคนชี้ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือตุ้ยจะชี้เลยว่าแต่ละคนคนนี้เด่นในเรื่องอะไร
อันนี้อันนี้คือการแบบว่าทำตารางมาเลย
อ่าเป็นเป็นแท็กติกเลยว่าตรงนี้คุณจะวางวางแผน
นะฮะ ระดับ ระดับเลเวลความน่ากลัวของแต่ละคน
อ่า
นะฮะสำหรับรอนนี่จะเน้นเป็นเรื่องการเต้น
เออ
เต้นแรงเต้นการในสนามนะฮะ
คือแบบมาแบบยึกยักยึกยักยึกยัก
ครับไทยนี่พี่ไทย บรรลือฤทธิ์ ไทยไทยเอฟแปดผีเสื้อ
ผม ผมชอบ
แต่คนนี้ผมรู้จักน้องแม็ก
อ่า
น้องแม็ก เอ เอฟ เท่าไหร่นั่นแหละ
หกหก
หก ที่หล่อๆอ่ะสูงๆ
อ่า
เขา งานงานอดิเรกเขาจะเดินแบบอยู่ fashion week แต่นี่เขาให้เกียรติมาแข่งกีฬากับเรา
อ๋อ
อยู่ทีมผมเป็นตัวจี๊ดเหมือนกันนะฮะ
อ่า
กรีน ตอนนี้ย้ายไปช่องเจ็ดแล้วช่องเจ็ด ฮะ กรีนห้า
ถูกแล้วนี่กินช่องเจ็ดถูกแล้ว
โอ๊ยทีมฉัน
ดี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 
น้องกรีนน้องกรีนนี่
นี่แค่แนะนำสมาชิกตายตาย
อังสุมาลินเมื่อตอนเอ่อเอ็กคอมเมดี้
อ่
อ่า
นะ
า
อ่าอ่า
ฮะ มีความจี๊ดอยู่ในตัว
เออ
แค่ชื่อคนต่อไปนี่ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีความร้อนแรงที่เกิดขึ้นมาดับความร้อนของพวกเราเพราะไม่งั้นเดี๋ยวสนามจะไฟลุก
เอาเอางง
อ๋อ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
งง เออ
นะฮะ
ชื่องง
แอนมีน้องแอนด้วยเป็นนักเทนนิสแอนนาคูนิโควา นะฮะคนต่อไปเนี่ยเป็นเป็นเจ้าของเพลงดังเลยโปยฝ้ายมาลัยพร นะฮะ ฝ้าย เอ เอฟ ซี ฝ้าย เอ เอฟ ซี
ว่า
นะฮะนุกนิกนุกนิกนะฮะ
ใครใครรู้ไหม
เอ เอฟ อะไรบอกมึงบอกหกหกหกเห็นไหม
หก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 
เจ้าของเพลงนุกนิกไววาซับยังอาโลเน่
ไอ้บ้า ไอ้นั่นมันบอยสเกล คนต่อไม่ได้มวกน้องแท็บนั่งอยู่นี่นะฮะต้าต้าเอฟเดียวผม
นาวินต้า
ใช่ครับเป็นแฟนกับพี่พอเชอร์มาน
โอ้ย
ดิวเราได้ต้อนรับ
งงงงงง
ดิวดิวเดอะสตาร์มา ดิว เอ แปดนะฮะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายอธิบายก่อน
แอปเปิล
ดี เอ แปดยังไง
ฮะ
ดี เอ แปดยังไง
ดิว เอ แปดเป็นน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิง คนต่อไปแอปเปิลเชอร์รี่จักรจี้หัวใจ แอปเปิลเป็นรุ่นเดียวผมแอปเปิลเป็นรุ่นเดียวผมแต่ถ้าบอยนี้เขาได้แจ้งเกิดมาตั้งแต่ตัดสู้ฟุตแล้วนะฮะ
อ่า
แล้วแล้วไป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 แจ้งดับที่ไหน
อันนี้ แจ้งเกิดแจ้งดับที่ไหนถุย คนต่อไป คนต่อไปซีแนม
ซีเอ็ม
ขายแหนมอยู่แถวแถว เลิกขายแล้วตอนนี้เขาหุ่นดี มาโชว์สวยในสนามกันวันนี้คนสุดท้ายพี่วิทย์พี่วิทย์นะครับเป็นรุ่นดึกนะฮะรุ่นดึกดำบรรพ์ของเราที่จะมาเป็นร่มโพล่มไทรให้ทีม
อ่า
โอ้
ซัมเมอร์
อ่ะนี่ไง
นะฮะ อันนี้คือทีมซัมเมอร์ของเรา
อ่ะ
นะฮะ
อ๋อ
นี่ฟังทีม summer นี่หมดไปแล้วเบรกหนึ่งเลยนะ
ฮะ
ไม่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 เบรกเทปหนึ่งแล้วเทปเทปหนึ่งแล้ว
เทปหนึ่งแล้ว เอาตอนนี้เราพักกันก่อนให้ทีม Autumn เขาไปคิดก่อนว่าสมาชิกเขาแต่ละคนเนี่ยเด่นสู้ summer ได้หรือเปล่าพบกันช่วงหน้าค่ะ